สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันนะคะ พี่ซื้อมะม่วง อันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะคะเพื่อนๆ โลสิบห้าบาทค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวสามสิบบาทนะคะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มีน้ำกะทิด้วยค่ะ บางคนก็ไม่ชอบราดกะทินะคะ บางคนก็ชอบ พี่เพิ่งไปวิ่งกลับมา ไปเดินตลาด วันนี้มีตลาดนัด อยากกินข้าวเหนียวมะม่วง อืม จุ่มแบบนี้เลย อืม อืม มะม่วงหวานฉ่ำ พี่แบบอยากกินเนื้อเนื้อมันเลย น้ำดอกไม้ ได้อยู่ มีอ่าขนุนก็มีนะ ขนุนกินกับข้าวเหนียวอ่ะ อืม ช่ำๆไปเลย อืม อร่อย ร้อน ถ้าได้ไปตลาดอ่ะ ต้องซื้อของมากิน ว่าจะไม่กินตอนเย็นนะเพื่อนๆ เห็นแล้วอยากกินอ่ะ อร่อย บางคนก็ไม่ชอบราดกะทิเนาะ บางคนก็ชอบราดไง เดี๋ยวนี้มะม่วงถูก โลสิบห้าบาทเพื่อนๆ ลูกเบอเริ่มเลย ชื่นใจ กินข้าวเหนียวมะม่วง เมื่อเช้ากินข้าว เย็นกินข้าวเหนียวมะม่วงพี่เต็มที่ไปเลย อร่อย ข้าวเหนียวสามสิบบาทเยอะแยะเลย พี่ซื้อเป๊ปซี่มาอีกขวดลิตรอะค่ะ ไม่กล้ากินกับข้าวเหนียวไง มันเนาะ พี่ก็ไม่รู้อะ ก็เลยว่าเออไว้กิน ไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่า เพราะมันของมันร้อนแล้ว อันนั้นมันก็แบบซ่าๆ ก็ไม่กล้ากินอะ เพิ่งกลับเข้ามาเลย ตั้งคลิปถ่ายเลย เหนื่อย วันนี้ไปวิ่งมาเยอะแล้วมันร้อนจัดเนาะ สดน้ำกะทิไปเลย เต็มที่ไปเลยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกกำลังกายใหม่ ออกกำลังกายเพื่อกินข้าวเหนียวมะม่วงเลยนะพี่ อยากกินวันนี้นั่งคิด อยากกินข้าวเหนียวมะม่วง พอละพี่ ไม่ไหว กินนิดๆหน่อยๆพอนะเพื่อนๆนะ พอหายอยากพอ พี่อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาดูช่องเล็กๆของพี่นะคะ ไว้เจอกับพี่ใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ